โอเค สวัสดีครับ เรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังขัดดินน้ำมันอยู่นะครับ ดินน้ำมันตัวนี้นะครับ เป็นตัวกำจัดพวกคราบละอองสีนะครับ คราบยางไม้นะครับ คราบยางมะตอย คราบสิ่งสกปรกทั้งหลายนะครับ ที่ติดอยู่บนพื้นสีรถนะครับ รถคันนี้นะครับ น่าจะ 3-4 ปีแล้วนะครับ อายุการใช้งานนะครับ ก็สางมากนะครับ มี คราบยางไม้คราบละอองสีเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวพี่นันขอดู ยางมะตอยหน่อยครับที่เราขัดนะครับ นี่นะครับ ยางมะตอยเนี่ยเห็นไหมครับขัดออกมาโอ้โหคราบสกปรกเต็มเลยนะครับ นี่เป็นคราบละอองสีนะครับคราบละอองสีอย่างนั้นนะครับ ที่ติดออกมากับยางมะตอยนะครับ นี่คือขั้นตอนแรก นะครับ เราขัดทั้งคันนะครับ ขัดให้จน แบบไหลลื่นปื๊ดนะครับ ให้เงาอ่ะนะครับ ให้คราบยางไม้คราบละอองสีคราบ ยางมะตอยคราบสิ่งสกปรกทั้งหลายที่ติดอยู่บนพื้นสีรถให้ออกให้หมดจดก่อนนะครับ แล้วเราค่อยขัดสีนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ขั้นตอนขัดสีเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ